ได้ตื่นมาทุกๆเช้า รู้ว่าเรายังรักกัน ให้ลมหายใจของฉัน นั้นยังมีค่าเพื่อใคร ที่เธอนั้นยังรักกัน ฉันจะขอบคุณเท่าไหร
รักคุณพ่อกับคุณแม่มากมินเพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการมารู้สึกว่า
ก็ รู้มันก็คง ไม่พอ
ไม่มีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีทุกวันนี้เลย เพราะว่าแบบเขาให้กำลังใจเรามากไม่ว่าจะตอนที่เราท้อหรืออะไรก็ตามเขาจะแบบ
เธอไม่เคยจะนิ่งเฉย เธอไม่เคยให้ฉันรอ
ไม่เป็นไรนะลูกมีความสุขแล้วก็ทำไป ถ้าเหนื่อยก็หยุดพักอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ
เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉันท้อ
ในมุมที่แบบ เวลาเราท้ออย่างเงี้ยเขาจะแบบให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยน่ารักเราก็จะอ้อนเอาเล่นเล่นเวลาอารมณ์ดีมันก็จะเล่นเหมือนเด็ก
ก็ มีเธอ ข้างข้างกัน ต่อให้ฉันจะพลาดไป
ใช่ก็จะแบบหยอกคุณพ่อเข้าไปกอดคุณพ่อแล้วก็แบบ
เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
เล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลาเศร้า
อืม
ก็เพราะฉันได้รับจากเธอคนนี้
ก็จะแบบเหงาๆเขาจะดูออก
จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ
พ่อเขาชอบว่าผมว่าเป็นเป็ด
อ๋อทำซะทุกอย่าง
ทำทุกอย่างแต่ไม่ได้อะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ
ไม่ดีอะไรสักอย่าง
ถูกต้องฮะแต่ว่าพอณตอนเนี้ยคุณพ่อเขาปลื้มใจมากตอนนี้เขาแบบว่าเขาพูดกับผมนะ
อืม อืม
เธอไม่เคยจะนิ่งเฉย
เขาบอกว่า ป๊าเนี่ย เคยประสบความสำเร็จในชีวิต
เธอไม่เคยให้ฉันรอ
แต่ไม่ดีใจเท่าลูกประสบความสำเร็จในชีวิตในวันนี้
เมื่อฉันทุกข์เมื่อฉัน
อืม
โอ้โห
ท้อ
พอฟังแล้วรู้สึกไง
ก็มีเธอ
ปลื้มมากฮะเขาไม่ได้พูดนะ
ข้างข้างกัน
ส่ง WhatsApp มา
ต่อให้ฉันจะพลาดไป
โอ้ ไม่กล้าพูดเพราะอาจจะเขินลูกชาย
<laughs> ถูกต้อง
เริ่มต้นใหม่ได้
WhatsApp มาบอก
WhatsApp มาบอกตรงนี้ฮะผมก็เออ
ทุกวัน
เออ
ก็เพราะฉันได้
ปลื้มมากนะเพราะ
เออ
รับจากเธอ
ว่าเราทำงานแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่
คนนี้
ค่ะ
จะไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดี และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ
ผมไม่ตอบแบบดารานะครับ ครับผม ป๊าสุดยอดมากเลยอะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
จะไม่มีใครอีก
ผมพอรักป๊ามากเลยผมก่อน
บอกรักคุณพ่อบนเวทีด้วย
แล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉัน รักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว
แล้วก็วันนั้นมินก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะเพราะว่ากำลังใจจากคุณพ่อเลยทีเดียว
ที่ดีที่สุด
ก็
อย่างเธอคนที่แสนดี
ดีใจแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อมากๆค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้
และฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร เมื่อฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร ไม่มีแล้วชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ
แล้วมินรู้สึกว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา แล้วก็เราสามารถ หามันได้เสมออย่างเช่นครอบครัวเพื่อน คือทุกครั้งที่มินรู้สึกว่า
ส่งมาเลยสิส่งมาเลย
มิน เอ่ออาจจะมีวันที่
อะไรหมดเลย นี่
ท้อบ้างหรืออาจจะมีวันที่มีความสุขมินกลับรู้สึกว่า
ต้องฝากเลยใช่ปะ
คนเหล่านี้อยู่ข้างมินเสมอค่ะแล้วมินก็ไม่เคยลืมคนที่อยู่ข้างตัวมินมินก็อยากจะบอกกับคนที่แบบมีครอบครัวแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ให้ไม่ค่อยสนิทกัน
อ๋อฝากเออฝากตั้งแต่แรกฝากส่งมา ฝากมาฝาก
แล้วก็อาจจะแบบมองข้ามคนที่อยู่ใกล้ตัวไป มองหาความรักข้างนอก มองหาสิ่งที่แบบมันยังมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่จริงๆสิ่งที่มีอยู่แล้วเรากลับมองไม่เห็นอะไรเงี้ยใช่ก็
ไม่มีงานขึ้น status เลย
มินคิดว่า ความรักมันมันเป็นสิ่งที่มีพลัง แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจทำอะไรได้หลายอย่าง
น้องทานข้าวปะคะ
ไม่มีใครอีกแล้ว รักฉันได้อย่างเธอนั้น รักทุกทุกอย่างของฉันรักกันได้มากอย่างนี้ เมื่อไม่มีใครอีกแล้ว ที่ดีที่สุดอย่างเธอคนที่แสนดีและฉันรู้ชีวิตนี้ไม่มีใคร จะรักฉันได้เหมือนเธอ